สวัสดีครับมาพบกับเพจที่ดินถูกทำเลดี159อีกแล้วนะครับท่านแถมให้นิดยังมีให้ผ่อนด้วยนะจ๊ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159เช่นกันนะครับวันนี้เราพามาอยู่ที่มองเธอคลอง15อำเภอองครักษ์นครนายกนะครับ พิกัดคลอง15ห่างกรุงเทพเพียง60กิโลเท่านั้นนะครับมาเจอกับโปรร้อนๆราคาเดียววันเดียว 5,900 บาทต่อตารางวานะครับเพียง17แปลงเท่านั้นนี่นะครับผังแปลง นะครับทั้งหมด17แปลงเท่านั้นราคาเดียววันเดียวนะครับ22สิงหานี้8โมงเช้านะครับ 5,900 บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับพิเศษนะครับผ่อนยาวๆ60งวดดอกเบี้ยต่ำต่ำนะจ๊ะ เราไป ชมที่ดินกันเลยนะจ๊ะนี่นะครับโซน C นะครับโซน C มี6แปลงนะครับทิศชิดติดถนนราดยางทุกแปลงนะครับโซน B เรา11แปลงนะครับ นี่ครับนี่โซน B นะครับที่ดิน clearing ไว้สวยงามแล้วนะครับชิดติดถนนราดยางทุกแปลงเลยนะครับพิเศษจริงๆนะครับดาว 50,000 รับที่ดินทันที260ตารางวาถึง360ตารางวานะครับโปรร้อนๆราคาเดียววันเดียวนี้นะครับพบกันวันเสาร์ที่22สิงหา8โมงเช้านะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆมาเสิร์ฟถึงมือท่านนะครับสวัสดีครับ